เจ้าหน้าที่ด้านการท่องเที่ยวของเมียนมาเปิดเผยว่าเมียนมามีแผนจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้าประเทศนะคะ เนื่องจากปัญหาด้านความมั่นคงปลอดภัย ตลอดจนความพร้อมในการจัดที่พักและก็ระบบสาธารณูปโภค เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่รัฐบาลเมียนมาเดินหน้าปฏิรูปประเทศสู่ระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้ทางการเมียนมายังระบุด้วยว่าการท่องเที่ยวของเมียนมาจะค่อยๆเปิดกว้างอย่างช้าๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาในวิถีที่ยั่งยืนโดยขณะนี้เมียนมายังคงมีข้อจำกัดในหลายๆด้าน ทั้งโรงแรมห้องพัก บุคลากร แล้วก็ระบบสาธารณูปโภค ซึ่งรัฐบาลเมียนมากำลังพยายามยกระดับเรื่องดังกล่าวนะคะ แล้วก็คาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นภายใน 2-3 ปีข้างหน้า ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้มีขึ้นในขณะที่เศรษฐกิจของเมียนมากำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะในธุรกิจการท่องเที่ยว โดยในปีที่ผ่านมานั้นมีรายงานว่ายอดนักท่องเที่ยวที่บินเข้าออกในนครย่างกุ้งมีจำนวนทั้งหมดเกือบ 365,000 คน เพิ่มขึ้น22%เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากตัวเลขในปี 2546 ในช่วงที่รัฐบาลยังไม่ประกาศเดินหน้าปฏิรูปประเทศอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ปัจจุบันเมียนมามีนโยบายเปิดประเทศมากขึ้นนะคะ โดยรัฐบาลให้ความสำคัญในการออกวีซ่าอันดับต้นๆ แก่ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศในกลุ่มอาเซียน และนักธุรกิจจาก 26 ประเทศในเอเชีย และบางประเทศในทวีปยุโรปค่ะ